จุกกูว่าไงครับเพื่อนรักเสี่ยยะจัดให้เก๋งเล็ก เร็วแรงประหยัดน้ำมัน รถเล็กๆ น่าใช้ครับผม งวดผ่อน 4,000 บาทยากับนิสสันอเมร่า 1.2 ES ปี 2013 หล่อๆ มาพร้อมกับแม็ก RPF1 จัดให้เสี่ยยะจัดให้ครับผม ด้านในครับผม เบาะหนังหุ้มเบาะ VIP ไมล์ 140,000 เกียร์ออโต้ รถซิ่งซิ่งครับผม เฮ็ดท่อมานำ เฮ็ดท่อมา ฟังเสียงท่อ พี่น้องฟังเสียงท่อนะ ท่อซิ่งซิ่ง โอ้โห มันเร้าใจจริงๆ มันเร้าใจจริงๆ ฟรีดาวน์ฟรีจอง บัตรประชาชนใบเดียว ออกรถจบ 0 บาทกับเสี่ยยะ สามารถซื้อได้ทุกอาชีพ ทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้ ฟรีจัดฟรีโอน ภาษี พรบ ประกงประกันต่อให้ครับผม พี่น้องครับ เงินเดือน 8,000 9,000 ซื้อคันนี้ได้ครับผม นักเรียนนักศึกษาจบใหม่ครับผม วัยรุ่นกำลังสร้างโต งวดเริ่มต้น 4,000 บาท เดือนได้ เบิ่งห้องเครื่อง หน้าเดิมเครื่องเดิมครับผม เครื่องแห้งๆ เครื่องนิ่งๆ น็อตบ่มีฮอยไขฮอยแกะ นี่เพจเดิมอยู่ครับผม สวยๆ สติกเกอร์ ฝากระโปรง อยู่ครบกับนิสสันอเมร่า 1.2 ES ปี 2013 ราคาขาย 279,000 บาท แอดไลน์หน้าช่อง TikTok Facebook YouTube เอาส่วนลดไป 20,000 เหลือขาย 259,000 บาท งวดผ่อน 4,900 บาทตลอดสัญญา FC มัก FC ชอบ พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแจ๋วมา เดี๋ยวเสี่ยยะแจกเสื้อ FC แฟนเพจให้เด้อครับผม แจ๋ว